สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับ แดดกำลังออกพี่น้อง หนาวกำลังดีครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ เสียงใบไม้ใบไหลมันลมพัดตึงๆพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ครับนี่ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสวยๆครับพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ พัดสวยๆเลย นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีสุผู้สุคนครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าครับ บรรยากาศดีพี่น้อง ทักทายทุกท่านนะครับ สุผู้สุคนครับ พี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับนี่ บรรยากาศดีครับ ทักทายทุกท่านนะครับ โอ้ แดดกำลังอ่อนๆพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ครับ สุดยอดครับ ทุกท่านครับ ลมพัดเย็นดีครับ กำลัง นี่ครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง รอบๆเลยครับ ทักทายทุกท่านนะครับผม บรรยากาศดีบ่ครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ เข้าฮ่มก่อนพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เย็นสบายดีครับทุกท่านครับ ทักทายทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนี่ครับ บรรยากาศบ้านๆเฮาครับพี่น้อง ทักทายทุกท่านตอนเช้าๆครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ลมเย็นสวยๆพี่น้อง ทักทายทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุผู้สุคนครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมคลิปดีๆ คลิปมีสาระครับพี่น้อง เย็นสบายดีครับพี่น้อง นี่บรรยากาศดีครับตอนเช้านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ การสนับสนุน เจอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ